ใช่เลยมึง
คนที่ลูกพี่ผมเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไม่ได้ยินข่าวอะไรมาวะกูถามมึงหน่อยดิ
ข่าวอะไรมึงอยากรู้ใช่ไหม
ไอ้นี่ก็ มึงสงบแบบไอ้นั้นได้ไหมมึงนั่งลงดิใจเย็นก่อนคุยกันก่อนเนี่ยกูคุย
เฮ้ยมึงยืนน่ะดีแล้วอย่าให้มันหนีไปได้
โอเค
จับตาดูมันไว้
ไหนมึงแป๊บหนึ่งนะมึงอะ ไหนมึงจำอะไรได้มึงตอบมาดิกูอยาก
มึงนี่นะ ที่ฆ่าลูกพี่กูเห็นไหม
ลูกพี่มึงใครอ่ะ
มึงทำเป็นเนียนเหรอวะ
กูไม่ได้ทำ มึงดูปากกูนะกูไม่ได้ทำ
มึงเห็นกูใส่มึงก็น่าจะรู้นะว่ากูอะติดใคร
โอเคกูพอจะเดาถูกแหละแต่กูบอกกูไม่ได้ทำลูกพี่มึงแล้วกันนะสวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็ เข้ามาอยู่ในวัดร้างครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็ได้ เตรียมตัวนะเพื่อจะมาจัดการไอ เด็กน้อยหรือว่า สมุนของไอ้ปอบพานะแล้วก็วันนี้ ผมได้เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะว่าผมเอาอะไรมาจัดการพวกมันแต่วันนี้นี่ เด็ดแน่นอนทุกคน ถ้าเจอตัวพวกมันนะผมไม่ปล่อยไว้แน่ๆตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงจะ4 โมงแล้วนะ นี่ผมก็มาถึงนี่เลยทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่ครับทุกคนแล้วก็วันนี้ ผมได้ของดีมาจากลุงแสกอันหนึ่งนะ โอ้โห ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็เคี้ยวหมูนะทุกคนตอนนี้ก็เหลือเป็น คู่สุดท้ายแล้วนะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็รีบติดต่อมาเลยเพราะว่าแต่ถ้าไม่ทันก็ เดี๋ยวผมก็จะลองหาให้ใหม่ลองถามลุงเสกดู แต่ตอนนี้ ผมได้ ของมา ลุงเสกไปตัดมาแล้วก็แกก็ ทำยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแล้วกัน ผมจะตั้งไว้บนโต๊ะนี้นะ นี่ก็ นี่เคี้ยวหมูของแกนะที่ผมเอามาวันนี้ นี่นะทุกคนเคี้ยวหมูนะ แล้วก็นี่ทุกคนดู เหล็กไหลนะก้อนใหญ่มากเลยนะทุกคนนี่ก็เป็น ที่ผม ให้บูชาประจำมาเป็น เม็ดไม่ใหญ่นะทุกคนเม็ดแบบว่าประมาณนิ้วโป้งได้แล้วก็เอาไว้ ห้อยคอได้เลยนะเม็ดกำลังพอดีแต่นี่คือ นี่ลุงเสกแกทำเป็นแบบ เหมือนเอาหินมานะทุกคนมาตั้งไว้ในนี้นะ ตั้งไว้ในนี้แล้วก็เอาไว้น่าจะตั้งไว้บนหิ้งพระนะประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ ดูทรงเหล็กไหลก็จะประมาณนี้เลยทุกคน พอจะเห็นไหม ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะทุกคนมีอันเดียวนะอันนี้ผมบอกได้เลยว่ามีอันเดียวนะเพราะว่าลุงเสกบอกว่า หาก็ยากเหมือนกันนะลุงเสกบอกผมนะเพราะว่าที่ประจำมาเขาหามานะจะได้เม็ดเล็กๆนะแล้วก็ไปเลี่ยมกรอบผมเอาไปเลี่ยมกรอบนะแต่นี่ผมไม่เอาไปเลี่ยมกรอบนะ นี่ทุกคนดู แล้วก็เคี้ยวหมูเคี้ยวหมูนี่ คู่สุดท้ายแล้วกันนะ ถ้าอยากได้ก็สแกน QR code เดี๋ยวผมจะทิ้ง หรือว่าแปะ QR code ให้วันนี้นะทุกคน แบบนี้ก็มีแค่ชิ้นเดียวถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาให้ไวเลยนะทุกคน วันนี้แหละผมจะใช้ไอ้ของสองสิ่งนี้แหละ จัดการในเด็กนั้นนะ คือวันนั้นอ่ะ วันเนี้ยผมบอกเลยนะว่าผมจะล่อมันออกมาจากที่มืดตรงนั้นเพราะว่า โหเข้าไปแบบ คือไม่ไหวทุกคนผมต้องรีบไปล้างหน้าเลยนะไม่งั้นนี่ ปอดเราอาจจะติดเชื้อได้เลยนะเพราะว่า อึค้างคาวแล้วก็ทั้งฝุ่นทั้งอะไรทุกคนก็ดูในคลิปนะกล้องผมมันไม่โฟกัสอะไรเลยอ่ะมันโฟกัสแต่ฝุ่นนะ สองสิ่งนี้นี่ผมว่าเอาเนี่ย ถ้าเจอตัวนี้ได้ใช้งานแน่นอนทุกคน คือถ้าผมเอาของดีมาวันนี้นี่ ใครหน้าไหนผมก็ไม่สนนะ เดี๋ยวจะลัดไปทางป่าทางนี้เลยแล้วกันนะเพื่อจะไปยังบ้านหลังนี้ เพราะว่าส่วนนี้ผมไม่เคยเดินมาเลยนะทุกคนตรงเนี้ย ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเดินมา ซึ่งวันนี้ คือตอนเนี้ยผมขอ พัก ยายเดือนสักแป๊บหนึ่งนะไอ้ปอบยายเดือนนั่นนะเพราะว่าตอนนี้นี่ ลูกน้องของไอ้ปอบพานี่มีเกลื่อนเลยนะทุกคน ผมว่านะน่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้า ไม่ต่ำกว่าห้าเพราะว่า เห็นพี่คิงผมเจอในถ้ำไอ้นั้นน่ะ ไอ้ตรงรูโบโบนั่นน่ะ2ตัวแล้วนะแล้วก็พี่คิงจัดการไปแล้ว1ตัว นะเห็นพี่คิงจัดการไปอยู่ วันนี้เจอผมก็ไม่ปล่อยไว้แล้วกันนะ เฮ้ย ออกมาหน่อยดิวะ กูรออยู่ เงียบไหม เงียบจัด หายหัวไปไหนกันหมดวะ นี่นะทุกคน ผมได้รู้แล้วว่ายันตรงนี้กับ ตรงนั้นนะ เป็นยันของท่านอาจารย์มูเซอร์ น่าจะใช่เพราะว่ามีพี่ๆ FC หลายท่านนะคอมเมนต์บอกผมว่าเป็นยันของท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ก็ผมไม่รู้เลยนะว่าอาจารย์มาเขียนยันไว้ที่นี่ทำไมนะ ก็เป็น2จุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย วันนี้จะได้ออกแรงไหมวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ไม่เจอใช่ไหม เดี๋ยวไปอยู่ตรงไอ้ ศาลาใหญ่ๆนั่นดีกว่านะ อาจจะเจอก็ได้ตรงนั้น ดูศาลาใหญ่จริงนะทุกคนดูดิ ยอดนู่นเลยนะ โอ้โห คือแบบ ผมว่าถ้าสร้างเสร็จนี้ น่าจะเป็นวัดดังเลยมั้ง <laughs> อยู่ในป่าด้วยนะ ผมว่าเนี่ยสร้างไม่เสร็จงบประมาณนี้ก็หลักล้านแล้วล่ะผมว่านะวัดดังนี้ ทุกคนว่าไหม พอดูสิ่งของแต่ละอย่างนี้นี่ คือตอนเนี้ยนะ บางส่วนนะเขาได้ขนของออกไปแล้วนะทุกคนบางส่วนนะ อย่างตรงเนี้ยเมื่อก่อนที่ผมมาใช่ไหม ของนี้เต็มเลย คล้ายๆเป็นโกดังเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยว ถ้าผมเจอใครวันนี้นะผมไม่ปล่อยแน่นอน นะ ต้องดูไซส์พวกมันก่อนไว้ทุกคน ผมกลัวว่าจะ size big size big มานะ ถ้าเจอ size big นี่ผมก็ต้องมี ตั้งหลักกันบ้างเลยนะ ตามสูตรไป ผมจะขึ้นไปด้านบนละ โห แดดมาเลยนะทุกคน โอ้ยขึ้นมาแค่นี้
มึง
เฮ้ย เฮ้ย
เจอกู
มึงคือใครวะเนี่ย โอ้โหอยู่ๆวิ่งขึ้นมาเลย มึงเข้ามาดิ
มึงไปไหน
เฮีย
อีกูไม่ได้
มึงตามกูทำไม ฮะ
มึงเจอกู มึง
มึงบอกมาเนี่ยมึงตามกูทำไมฮะ ฮะ โอ้โหขึ้นยังไม่ทันใดเลยนะทุกคน
มึงจะไปไหน
มึงตามกูทำไม กูถามมึงเนี่ยฮะ
เอ้ย
พี่เฮียมึง ใครวะ เฮ้ย ไอ้นี่
เฮ้ย มึงหรือเปล่า
อะไร
ใช่ ต้องใช่แน่ๆ
ใช่เลยมึ
ต้องใช่แน่ๆ
งฟังกูก่อนมึงอะไรมึงหมายถึงอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอลูกพี่กู ใช่แล้วต้องใช่แน่ๆ
ใช่เลยมึง
คนที่ลูกพี่ผม
เฮ้ย
มา
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
จับมัน
ตายมันไม่ได้
มึงเข้ามา
มันนี่แหละ
โอ้โหผมว่าใช่แน่ทุกคน สมุนหรือเปล่า
ลูกพี่ ว่าไงเฮ้ย นี่แหละ ข้าจำได้
จำอะไรมึงกูยังไม่เคยเจอมึงเลย
ลูกพี่ มึงอย่าพูดมา กูจำมึงได้
มึงใจเย็นนะพวกมึงสองคนนะมึงคุยก่อนมึงไปจำอะไรของกูวะกูถามมึงหน่อย
เชื่อไม้ลำเดียวทำให้กูได้เหรอวะ
ถ้าไม้ท่อนเดียวทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม มึงก็เข้ามาดิ มึงอยากลองดีมึงก็เข้ามาเลย
เฮ้ย แน่ใจเหรอวะ
ก็แอบแน่อยู่นะเว้ย
มึงนี่ไม่รู้จักซะแล้ว
เฮ้ย พุ่งมากันสองคนเลยนะเนี่ย ทางหนีทางเดียวคือต้องกระโดดวะ
มึงใช่ไหม
ไหนมึงคุยมึงใจเย็นก่อนนะมึงอะ หมายไหนมึงคุยดิใช่เรื่องอะไรวะ กูถามมึงหน่อย
กูไม่รู้แต่กูรู้ว่าเป็นมึง
คือมึงไปได้ยินข่าวอะไรมาวะกูถามมึงหน่อยดิ
เอาอะไรมึงอยากรู้ใช่ไหม
ไอ้นี่ก็ มึงสงบแบบไอ้นั้นได้ไหมมึงนั่งลงดิใจเย็นก่อนคุยกันก่อนเนี่ยกูคุย
เฮ้ยมึงยืนน่ะดีแล้วอย่าให้มันหนีไปได้
โอเค
จะจับตาดูมึงไว้
มึงจะ ตามมัน
ไอ้เปรต
ไหนมึงแป๊บหนึ่งนะมึงอะ ไหนมึงจำอะไรได้มึงตอบมาดิกูอยากรู้ว่ามึงจำอะไรมาวะ
มึงนี่นะ ที่ฆ่าลูกพี่กูเห็นไหม
ลูกพี่มึงใครอะ
มึงทำเป็นเนียนเหรอวะ
กูไม่ได้ทำ มึงดูปากกูนะกูไม่ได้ทำ
มึงเห็นกูใส่มึงก็น่าจะรู้นะว่ากูอะติดใคร
โอเคกูพอจะเดาถูกแหละแต่กูบอกคงไม่ได้ทำลูกพี่มึงแล้วกันนะ
มึงไม่ต้องพัน มึงนั่นแหละตัวดี
แต่กูก็คือพวกเดียวกันกับคนที่ทำลูกพี่มึงนั่นแหละ
เออกูรู้แล้ว
มันเป็นใคร
เฮ้ย
มันเป็นใคร
มึงไปคุยกันให้รู้เรื่องก่อนก็ได้ว่ากูคือใคร
เป็นใคร
ใจเย็นๆด้วยมันมีของดี ข้าสัมผัสได้
ไม่ได้เอากูมาตัวเปล่า
กูรู้
กูไม่เชื่อกูสัมผัสได้
กูรู้ ไอ้ของดีของมึงเนี่ยจะช่วยได้สักกี่น้ำวะ
ก็หลายอยู่นะทุกคนถ้ากระโดดไปนี้
อย่าเผลอแต่มันไม่เอามันมาละกัน
ขาหักไหมเนี่ย อะไรนะ
ถ้ามึงเผลอไม่ได้เอามันมานี่มึงตายแน่ วันนี้
ก็น่าจะจับตัวมึงยากนะดู
ก็ไม่รู้ว่ะ
เพราะมึงเนี่ยมีของดีของนั้นอยู่
<laughs> ก็ อะไรใจเย็นกูแค่หลบเฉยๆไม่ต้องตกใจหรอก
ไม่เป็นไร วันนี้ก็เหมือนพวกกูมาเปิดตัว
ให้กูได้รู้จักใช่ไหมล่ะ ว่าแต่มึงชื่ออะไรอ่ะ
กูไม่บอก
โอ้แต่เมื่อมึงเนี่ย
แบบมึงไม่สมควรรู้จักชื่อพวกกู มึงจะรู้ไปทำไมเดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว
โอ้กูจะได้จำก่อนตายไง ไอ้พวกนรก
ก่อนที่จะปล่อยมึงไปนี่ต้องสั่งสอนมึงหน่อยนะมั้ง ที่บังอาจมาเล่นกับพวกกู
<laughs> มาดิ
ไปได้
มาดินรก <laughs> มาดิ
กูก็ยังจะคิดอยู่เลยว่า
อันนี้ตัวใหญ่มาทางนี้แน่เลย
ตัวแค่นี้ เฮ้ยพี่กูแพ้มึงได้ยังไงวะ
<laughs> โอ้แต่นี้กูรู้ทางหมดแล้วแหละ
ตัวแค่นี้ลูกพี่กูแพ้มึงได้ยังไงวะ
ไม่ต้องสงสัยเลย
เจอกู
เจออะไรของมึง ไอ้เหี้ยทุกคนวันนี้แม่งมาตัวแม่งเป็นตัวที่ผมไม่เคยเจอเลยนะ ผมบอกเลยนะว่า เป็นตัวที่ผมไม่เคยเจอเลยนะ นั่นคือ เป็นสมุนของไอ้ปอบหรือว่าศิษย์ของไอ้ปอบนั่นชัวร์ โอ้โหทุกคนแต่ ของดีนี่ช่วยผมได้นะแต่ คือผมสู้ไม่ไหว ผมบอกตรงๆเลยนะผมคนเดียวสู้กับไอ้ตัวใหญ่ๆพวกนั้นไม่ไหวคือ ผมกับมันนี่คนละไซส์กันเลยนะ เดี๋ยวดูมันจะขึ้นมานี่ มาแล้วมาแล้ว
มึงอย่าเผลอเว้ย มึงจับหักคอมึงเนี่ย แล้วกูจะเอาวิญญาณมึงเนี่ย บอกไปว่า
ผมจะจำมันไว้
ขังวิญญาณมึงเนี่ย ออกไปลูกกับมึงดู
ผมจะจำพวกมันไว้นะทุกคน ไอ้เหี้ยพวกนี้
ว่ามันแอบอยู่แถวนี้แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หยุดคุยเลยมึง ซ่อนตัวแป๊บทุกคน ไอ้เหี้ย ผมบอกเลยว่าต้องหนีก่อน ไอ้เหี้ย ทุกคนไม่ไหวว่ะ แต่ตัวนี้แบบ ยังอยู่ยังอยู่ ของ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เยอะได้ไง แป๊บนึงนะ เยอะแล้วทุกคนเลย อ๋อ ผมตกใจผมคิดว่า เขี้ยวหมูหาย เพราะว่าผมลืมไปกระเป๋านี้รั่ว โอ้เกือบ โอ้คิดว่าจะเจอไซส์เดียวกันโอ้ ไซส์แต่ละตัวแม่ง ตัวแม่งอย่างยักษ์เลย วันนี้ได้ออกแรงนะ ออกแรงวิ่งกันนี่ เชี่ย ไปแล้วไปแล้ว แล้วแม่งตามสุดเลย โหแล้วผมว่านะ ผมคนหนึ่งก็วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ผมวิ่งอ้อมหลังนี้เสร็จใช่ไหม รีบไปหลบอยู่มุมนู้นเลย มันก็วนอยู่หาตรงนี้ แต่ถ้าความไวแล้ว คือตอนนี้ผมมีแล้วความไวนะ แล้วก็ ใจผมก็ได้อยู่แหละ แต่เสียอย่างเดียวอะผมไม่มีเพื่อนมานะ ถ้าผมได้มีเพื่อนมาแบบ มาออก สำรวจแบบนี้นี่ ผมสู้ชิบหายเลย นี่คือแบบเราสู้ไม่ไหวแน่นอนทุกคนดูไซส์มันดิอย่างเช่นตัวนั้นอ่ะโอ้โห แดกอะไรเข้าไปไม่รู้แม่ง ตัวแม่งยังกับยักษ์เลย นู่น มันเข้าไปบ้านแล้วนะมันกลับไปบ้านแล้ว ผมบอกเลย ใครไหวไปก่อน โอ้แล้วผมไม่หนีนี่ คือ ครั้งหน้าเราประมาทไม่ได้ทุกคน นี่ทำให้เราได้รู้แล้วว่าเรามาคนเดียวถือว่าประมาทมาก ประมาทพวกมันเกินไป ผมไม่คิดว่าจะเจอไซส์พวกนี้ไง เพราะผมไปเจอในถ้ำอะไซส์เด็กอยู่เลยเป็นเด็กๆอะ โอ้โหนี่มันมากันสองตัวแม่งเบ้อเลย เฮ้ย จะได้เหนื่อยได้เหนื่อย ไซส์แบบ มาหึงมา นะ โอ้ ตอนนี้นี่ บอกเลยว่า ถ้ามาครั้งหน้านี่ คนเดียวนี่ได้วิ่งแน่นอนนะแต่ถ้ามา 2 ถึง 3 คนนะ ได้หนุกนะ ได้สนุกแน่นอนนะ แต่ คือผมก็รอดอยู่นะที่ผมมีของดีแต่พวกมันรู้สึกไม่กลัวเลยนะ ทั้งที่พวกมันก็รู้นะว่าผมมีของดีนะ โอ้โหอยากรู้เลยไอ้ปอบนั้นสอนพวกมันมายังไงวะ ไม่เห็นจะกลัวเลยนะ ทั้งแบบรู้ทั้งรู้ว่าผมมีของดีในตัวนะ ใจได้ใจได้ใจได้ใช้ได้ ด้านหน้านู้นข้างๆนู้นก็ ถัดจากป่านี้นะเป็นไร่ผู้คนนะทุกคนได้ยินเสียง เครื่องตัดไม้ผมได้ยินเสียงมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะชินนะที่ผมมาฝั่งนี้นะจะได้ยินประจำเลยทั้ง ประจำนะทั้งเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดไม้ทุกคนก็น่าจะได้ยินกันประจำเลยถ้าผมมาในวัดร้างตรงนี้นะเพราะว่าวัดร้างอ่ะ วัดมันก็คงต้องติดหมู่บ้านนะเป็นปกติของวัดถ้าวัดอยู่ในป่ากลางลึก อันนี้ก็แปลงนี้ก็ถือว่าในป่าส่วนหนึ่งแล้วนะแต่ข้างๆนู้นก็เป็นหมู่บ้านคนหมดเลย <sighs> เฮ้ย อะไรวะ เสียงมันอยู่ด้านนู้นแล้วนะเสียงมันเดินไปด้านนู้นแล้ว แต่อ้วนๆนู่นไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ คือผมบอกเลยนะแต่ละไซส์นี่ ครึ่งต่อครึ่งสำหรับตัวผมเลยนะ ผมสูงประมาณ105 106ประมาณเกือบ106พวกมันนี่จะเกือบ2ได้นะเกือบ2แต่ละตัวนะ แล้วตัวหนึ่งตัวเบลอเลยโหแล้วมันเกี้ยวกาดด้วยนะตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ จะเข้ามาหาผมอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าครั้งนี้ เราได้รู้แล้วว่า ครั้งหน้าเรามาคนเดียวไม่ได้ ผมอยากมาพร้อมกับพี่คิงมากๆเลยนะทุกคน คิง NG นะเพราะว่าเขามากับท่านอาจารย์มูเซอร์ใช่ไหมล่ะ ผมไปดูคลิปเขานะคลิปเขาบูนี่คือแบบ โอ้ถ้าผมไปด้วยนี่ผมสนุกแน่เลยแหละนะเห็นเขาเข้าไปสู้กับอาจารย์นี่ ผมดูแทบทุกคลิปเลยนะคลิปที่เขาไล่ล่าพระอะไรแบบนี้โอ้แต่ละคลิปนี่สู้กันดุมากๆเลยนะผมอยากเข้าไปร่วมวงด้วยเลย แต่ก็ไม่มีโอกาสเลยนะทุกคนถ้ามีโอกาสเดี๋ยว ได้ร่วมกันแน่นอนนะ แต่ครั้งนี้นี่ เพราะถ้าผมสู้มันครั้งนี้นะผมได้ตาย ขออภัยทุกคนผมว่าผมไม่รอดแน่ๆเลยแหละ โอ้แต่ตัวนี้จับผมยกจับผมลากได้สบายทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องออกจากที่นี้โดยด่วนเลยไม่งั้นนี่ ตามมาแน่ๆ โอเคทุกคนงั้นก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน